คุณพ่อของหญิงรฐา 14 สิงหาคม 2022 เผยเหตุหย่าสามี พิธีกรหล่อวงดังเพราะคำนี้คำเดียว น้อยโพงามเผยเหตุหย่าสามีพิธีกรหล่อวงดังเพราะคำนี้คำเดียว อดีตนักแสดงตลกหญิงผู้โด่งดังน้อยโพงาม เปิดใจย้อนชีวิตแต่งงานที่ต้องเลิกราเพราะคำคำเดียว ที่อดีตสามีคิดว่ามีน้อยตอนอายุ 15 ถึง 16 เกือบได้ประกวดนางงาม แต่สุดท้ายไม่ได้ประกวด เพราะพ่อไม่ยอม คุณพ่อเลยจับยามสามตาดูหมอสมัยก่อน แล้วพ่อบอกว่าเราจะมาทางด้านศิลปิน พออายุ 23 ปีจะมีชื่อเสียง แต่จะมีเข้ามา ถ้าเลือกชื่อเสียงก็หมดไป นี่เรื่องจริงเลยนะ คือเราจะต้องแต่งงานได้เสียกับพ่อน้องหญิง พบรักกัน เขาเป็นพิธีกรวงดนตรีเพลิน พรมแดน หล่อมาก จากนั้นก็แต่งงานอายุ 23 ปี มีน้องหญิงอายุ 27 ปี คุณพ่อทายว่า 27 ปีจะเปรี้ยง เราก็ไม่ได้กินคุม อยู่ๆพ่อน้องหญิงชวนไปขอลูกพระพรหม เชื่อไหม หลังจากขอมา 2-3 วัน ฝันว่าพระอาทิตย์หล่นมาที่ตักแต่ไม่ร้อน เราก็โอบกอดไว้เลย แล้วพอเราทายไว้เลย จะมีลูกผู้หญิงด้วย ความรักก็โอเค อยู่มาพ่อก็ทายอีก อายุ 30 ย่าง 31 ปี จะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่จะแตกแยกกับครอบครัว ก่อนหน้านั้นก็มีทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆ ไม่เคยลงไม้ลงมือ ถามว่าทำไมต้องเลิกในเมื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ให้เกียรติเรา เขาอาจจะหึงเรามากเกินไป เขาคิดว่าเรามีคนอื่น คำนี้ที่ไม่ชอบ และไม่ให้เกียรติเรามากๆ เขาจะด่าอะไรทนได้หมด เพราะรักเขามาก เราเป็นแม่บ้านเหมือนในละคร เช้ามาเน็กไทพร้อม น้ำลอยดอกมะลิ เป็นแม่บ้านทุกอย่าง แต่ขอโทษ เพราะไม่มีเวลา เลิกตลกมาตี 4ถึงตี 5กลับมาถึงบ้านไม่ได้นอนเลย 6 ชั่วโมง 6 โมงเช้าต้องคอยถักเปียให้น้องหญิง ส่งขึ้นรถตู้ไปโรงเรียน กลับมาได้นอน 2 ชั่วโมง สามีตื่นไปทำงานก็เตรียมเสื้อผ้าให้เขาเรียบร้อย พอตกเที่ยงไปตลาดซื้อกับข้าว น้อยบอกอีกว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับผู้หญิงมาก ก็จะเรียนให้ทราบทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอก แต่พ่อน้องหญิงเหมือนฝรั่ง เขาค่อนข้างความต้องการเยอะ ทีนี้เราก็บอกเขาแม่ผิดเองแหละ เขาไม่ต้องการอะไร เพราะเราอยู่ด้วยกันแบบลำบาก เราเองแหละที่ต้องการ ว่าน้อยเหนื่อยไหม คือคำนี้ไม่ออกมาจากปากเขาเลย มีแต่ด่าอย่างโน้นอย่างนี้ เห็นผู้ชายไม่ได้เลย คือถ้าคนที่หึงเป็นเสี่ยจะไม่ว่าเลย แต่นี่คนที่หึงเป็นเด็กขนของก็ยังจะคิดมาก ทั้งที่เราไม่มีอะไรกับใครเลย พี่เทพยังพูดเลย ทำไมคิดกับน้องแบบนี้ นี่วงก็วงของมัน แล้วมันจะคิดอย่างนั้นได้ยังไง แล้วพี่เทพก็ไปส่งที่บ้านทุกวัน เราเคยพูดกับเขาว่าตอนนี้น้อยกำลังหาเงินนะ เล่นตลกวันหนึ่งได้เยอะ เอาเป็นว่าพี่หาใครมาแทนน้อยสักคนก็ได้ แต่อย่าให้มีลูก เราแฟร์มาก จนกระทั่งสามีคิดว่าเราไม่หึง ไม่หวงเขาเลย แต่จริงๆเราให้เกียรติเขา มุ่งทำแต่งาน แล้วไม่ได้สนใจตรงนี้ ก็ให้เขาไปไม่ว่าหรอก แต่ก็ภูมิใจสามีรักเรา ไม่มีเรื่องแบบนั้นเลย เราถึงบอกว่าเราผิด ไม่ใช่เขาผิด เมื่อถามว่า ณ วันนี้ให้เขาไปมี แล้วเขามีไหม น้อยบอกว่ามีค่ะ ตอนนี้ลูกเขาโตแล้ว ไม่เสียใจเลย